สวัสดีครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า โลกที่เราอยู่นี้มันช่างเปราะบางเหลือเกิน วันหนึ่ง เราอาจกำลังหัวเราะอย่างมีความสุขที่สุดในชีวิต แต่อีกวันหนึ่ง เราอาจกำลังร้องไห้เงียบๆในมุมมืดเพียงลำพัง คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ชีวิตที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างทุกอย่างมา ทั้งหน้าที่การงานที่มั่นคง เงินทองที่มากมาย หรือแม้แต่ครอบครัวที่เรารักสุดหัวใจ สุดท้ายแล้ว เรากำลังทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร โดยเฉพาะในวันที่ความตายมาเยือน วันที่มันเดินเข้ามาในบ้านของเราอย่างเงียบเชียบ ไม่ได้ขออนุญาตเราสักคำ แล้วพรากคนที่เป็นเหมือนลมหายใจของเราไปต่อหน้าต่อตา ความรู้สึกที่เหมือนโลกทั้งใบถล่มทลายลงมาทับเรา ความรู้สึกว่างเปล่า ที่แม้แต่ทรัพย์สมบัติทั้งโลกก็ไม่อาจเติมเต็มได้ วินาทีนั้นคำถามมันจะดังขึ้นในใจใช่ไหมครับว่า เราสร้างทั้งหมดนี้มาเพื่ออะไร ถ้าสุดท้ายก็ต้องสูญเสียและจากกันไปแบบนี้คำถามนี้มันหนักอึ้งอยู่ในใจของพวกเราหลายคน และมันก็เคยเกิดขึ้นกับชายผู้มีทุกอย่างในสมัยพุทธกาลเช่นกันครับ ในวันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปสู่กรุงสาวัตถี ไปฟังเรื่องราวของท่านเศรษฐีผู้มั่งคั่งท่านหนึ่ง เขามีทุกอย่างที่โลกนี้จะมอบให้ได้ แต่ในวันที่เขาสูญเสียสิ่งที่รักที่สุด บุตรชายเพียงคนเดียว ความมั่งคั่งนั้นกลับไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง และคำถามที่ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ก็ได้นำพาเขาไปพบกับพระอัครสาวก ผู้เป็นเลิศด้านพหูสูตร และเป็นผู้มีความเมตตาอย่างยิ่ง นั่นคือท่านพระอานนท์เถระครับ และนี่คือช่องเล่าธรรมนำทาง Podcast ช่องที่จะขอนำหลักธรรมคำสอนดั้งเดิมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาถ่ายทอดในรูปแบบที่ร่วมสมัย ฟังง่าย และหวังว่าจะเป็นเหมือนสายน้ำเย็นที่ไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงหัวใจที่อาจจะเหนื่อยล้าของคุณ ให้พบกับความสงบเย็น วันนี้เราจะมาไขปัญหานี้ด้วยกันครับ
ณมหานครสาวัตถีที่รุ่งเรืองในยุคพุทธกาล หากเอ่ยชื่อสุมนะเศรษฐี ไม่มีใครไม่รู้จักครับ สุมนะไม่ได้เป็นเพียงแค่คนรวย แต่เขาคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จอย่างแท้จริง เขามีคฤหาสน์หลังใหญ่โตราวกับวังย่อมๆ ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมือง มีข้าทาสบริวารนับพันคอยรับใช้ กองเกวียนสินค้าของเขาเดินทางเข้าออกเมืองไม่เคยขาดสาย ทุกคนต่างให้ความเคารพนับถือในความสามารถและความมั่งคั่งของเขา ชีวิตของสุมาณะดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไร้ที่ติครับ เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก สร้างทุกอย่างขึ้นมาจากสองมือ แต่สิ่งที่เป็นแก้วตาดวงใจ เป็นความหมายทั้งหมดในชีวิตของสุมาณะเศรษฐี ก็คือบุตรชายวัย 15 ปีของเขาครับ เด็กหนุ่มคนนี้ทั้งเฉลียวฉลาด อ่อนน้อมถ่อมตน และมีรูปงาม เป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็น สุมาณะวาดฝันถึงอนาคตของลูกชายไว้มากมายครับ เขามักจะพาลูกชายไปตรวจดูการค้า สอนเคล็ดลับในการบริหารคน ชี้ให้ดูลักษณะของม้าที่ดีที่สุดในตลาด ดูสิลูก ทุกอย่างที่พ่อสร้างมานี้ วันหนึ่งมันจะเป็นของเจ้า เขามักจะพูดด้วยความภาคภูมิใจ เจ้าคือผู้สืบทอด เจ้าคืออนาคตของตระกูลเรา เขาวาดฝันถึงวันที่ลูกชายเติบโตขึ้นเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่กว่าเขา เขาวาดฝันถึงวันที่ได้เห็นลูกชายแต่งงานกับหญิงสาวผู้เพียบพร้อม เขาจินตนาการถึงเสียงหัวเราะของหลานๆที่จะวิ่งเล่นในคฤหาสน์หลังนี้ สำหรับสุมาณะ ลูกไม่ใช่แค่ลูก แต่คือหลักประกันของความสุข คือความมั่นคงของทุกสิ่งที่เขาสร้างมา คือชีวิตทั้งชีวิตของสุมาณะเศรษฐี เขามั่นใจเหลือเกินว่า ไม่มีอะไรจะมาทำลายความสุขนี้ได้ แต่เขาลืมไปอย่างหนึ่งครับ ว่าในโลกนี้มีกฎที่ยิ่งใหญ่กว่าความปรารถนาของมนุษย์อยู่ นั่นคือกฎแห่งความไม่เที่ยง
และวันนั้นก็มาถึงครับ วันที่ฝันนั้นสลายไปในพริบตา บุตรชายของเขาเกิดล้มป่วยด้วยไข้ประหลาด เริ่มจากอาการตัวร้อนเพียงเล็กน้อยในตอนเช้า แต่ตกบ่ายกลับทรุดลงอย่างรวดเร็ว หมอหลวงที่เก่งที่สุดในสาวัตถีถูกตามตัวมารักษาไม่ขาดสาย สมุนไพรที่ว่าหายากที่สุดในชมพูทวีป ถูกขนมาต้มในคฤหาสน์จนกลิ่นคลุ้มไปทั่ว สุมาณะเศรษฐีประกาศกร้าว เอาไปให้หมด เขากองถุงทองคำไว้แทบเท้าหมอหลวง เอาทองคำไปทั้งคลังของข้าเลยก็ได้ ขอเพียงเจ้ารักษาลูกข้าให้หาย ขอเพียงเขาฟื้นขึ้นมาเรียกเขาว่าท่านพ่ออีกครั้งเดียว เขานั่งเฝ้าข้างเตียงลูกชาย ไม่ยอมกิน ไม่ยอมนอน สวดอ้อนวอนต่อเทพยดาทุกองค์ที่เขารู้จัก เอาชีวิตข้าไปแทนก็ได้ เขาร่ำไห้ แต่ไม่มีอะไรยื้อไว้ได้ครับ เพียง 7 วัน ในคืนที่เงียบสงัด เด็กหนุ่มก็สิ้นลมในอ้อมแขนของบิดา เสียงร้องไห้คร่ำครวญของเศรษฐีผู้มั่งคั่งดังไปทั่วคฤหาสน์ จากบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความหวัง บัดนี้กลับเงียบสงัด เย็นเยียบ มีเพียงเสียงสะอื้นของบิดาผู้หัวใจแหลกสลาย สุมนะเศรษฐีทรุดตัวลงในห้องที่ว่างเปล่าของลูกชาย เขามองดูกองทองคำในห้องเก็บสมบัติ ที่ซึ่งเขาเคยภูมิใจนักหนา บัดนี้เขากลับหัวเราะเยาะตัวเอง ทองคำเหล่านี้มันซื้อลมหายใจแม้เพียงเฮือกเดียวของลูกเขายังไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่เขาแสวงหามาทั้งชีวิตหรือ ความเจ็บปวดบีบคั้นหัวใจ ความทุกข์ที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่การสูญเสีย แต่มันอยู่ที่ใจของเขา ใจที่ไม่สงบ และใจที่ยึดมั่นว่านี่คือความสุขที่แท้จริง บัดนี้มันแตกสลายไม่มีชิ้นดีครับ เขาไม่เข้าใจ ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับเขา
หลายเดือนผ่านไป แต่สำหรับสุมาณะเศรษฐี มันเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ความเจ็บปวดไม่ได้จางหายไป แต่มันเปลี่ยนรูป จากความโศกเศร้าฟูมฟายในตอนแรก มันกลายเป็นความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจ เขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ เขาหยุดกิจการค้างทั้งหมด เขาไม่สนใจทรัพย์สมบัติที่เพิ่มพูนขึ้นแม้แต่น้อย คำว่ากำไรหรือขาดทุน กลายเป็นคำที่ไร้ความหมายสำหรับเขา เขาใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งมองแม่น้ำอจิรวดี ที่ไหลผ่านท้ายคฤหาสน์ ปล่อยให้เวลาไหลผ่านไปอย่างไร้จุดหมาย วันหนึ่ง ขณะที่เขานั่งมองสายน้ำ เขาสังเกตเห็นใบไม้ใบหนึ่งที่เคยเขียวสด บัดนี้มันเหลืองกรอบ มันค่อยๆหลุดจากขั้ว ร่วงหล่นลงสู่ผิวน้ำ แล้วลอยห่างออกไป จนลับสายตา เขามองเห็นฟองน้ำที่ผุดขึ้นมา สวยงาม สะท้อนแสงแดด แต่เพียงชั่วครู่ มันก็แตกสลายหายไป เขามองเห็นทุกสิ่งรอบตัว ก้อนเมฆที่ลอยผ่าน แสงแดดที่จ้าในตอนกลางวันแล้วก็ลับไปในตอนเย็น เขามองเห็นทุกอย่าง มันไม่เหมือนเดิมเลย ทุกอย่างมันไม่เที่ยง อนิจจัง ใช่ครับ เขากำลังเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งอย่างชัดเจน ด้วยหัวใจที่แหลกสลาย ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป แล้วชีวิตของเขาเล่า มันก็จะดับไปเหมือนกันใช่ไหม แล้วความร่ำรวยของเขา ที่เขาทุ่มเททั้งชีวิตสร้างมาเล่า มันก็จะหายไปเหมือนกันใช่ไหม แล้วทุกอย่างที่เขาทำมา มันมีความหมายอะไร ความทุกข์ที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่การสูญเสียลูกชายไปแล้ว
แต่มันคือความทุกข์ที่เกิดจากใจที่ไม่เข้าใจ ใจที่ไม่รู้ว่า จะแบกรับความจริงข้อนี้ต่อไปอย่างไร ใจที่ไม่รู้จักวาง และไม่รู้ว่าควรจะวางที่ไหน เขาเริ่มแสวงหาคำตอบครับ สุมนะเศรษฐี ชายผู้เคยแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยทองคำ บัดนี้กลับจนปัญญา เขาเดินทางไปหานักบวชหลายสำนักในนครสาวัตถี เขาไปหานักปราชญ์ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ใครๆว่ามีปัญญา เขามอบทรัพย์สินมากมายเพื่อแลกกับคำตอบ บางคนบอกเขาว่า นี่คือกรรมเก่าของท่าน จงยอมรับมันเสียเถิด ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยให้หัวใจเขาสงบลง บางคนบอกว่า ลูกท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว จงทำบุญอุทิศให้เขา เขาก็ทำ แต่ความว่างเปล่าในใจก็ยังคงอยู่ บางคนบอกให้บูชายัญต่อเทพเจ้า เขาก็ทำ แต่คำถามที่ว่า ชีวิตนี้เพื่ออะไร ก็ยังดังลั่นอยู่ในหัวของเขา คำตอบที่ได้ไม่เคยเติมเต็มช่องว่างในใจเขาได้เลย มันเหมือนการเกาไม่ถูกที่คัน มันไม่ได้สัมผัสถึงรากของความทุกข์ที่เขากำลังเผชิญ เขากลับมานั่งที่ริมแม่น้ำอีกครั้ง ท้อแท้ สิ้นหวัง หรือว่าโลกนี้ไม่มีคำตอบสำหรับเขา ในขณะที่เขานั่งมองตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้า เขาได้ยินเสียงบ่าวรับใช้สองคนคุยกันแผ่วๆ พวกเขาไม่ได้ตั้งใจคุยกับเศรษฐี แต่กำลังพูดถึงญาติของตนที่เพิ่งไปฟังธรรมมา ข้าไม่เคยรู้สึกสงบเย็นเช่นนี้มาก่อนเลย บ่าวคนหนึ่งพูด คำพูดของท่าน มันเหมือนน้ำเย็นที่ชโลมใจจริงๆ ท่านหมายถึงพระเถระรูปนั้นหรือ ใช่ พระอานนท์ พระอุปถากของพระพุทธองค์ ท่านว่ากันว่าท่านคือคลังแห่งพระธรรม ไม่ว่าใครจะมีคำถามที่หนักหนาเพียงใด ท่านมีเมตตาตอบให้เสมอ บัดนี้ท่านพำนักอยู่ที่วัดพระเชตวัน ไม่ไกลจากนครเรานี่เอง คำว่าคลังแห่งพระธรรม เมตตาตอบทุกคำถาม มันกระทบใจของสุมาณะอย่างจัง หัวใจที่เคยแห้งเหี่ยวของเขา มันมีความหวังลิบหลีสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง นี่อาจจะเป็นทางออกสุดท้ายของเขา เช้าวันรุ่งขึ้น สุมาณะเศรษฐีสลัดความหดหู่ที่เกาะกุมเขามานานหลายเดือน เขาชำระร่างกาย เปลี่ยนอาภรณ์ และมุ่งหน้าไปยังวัดพระเชตวัน เขาก้าวเข้าไปในวัดอย่างเชื่องช้า บรรยากาศภายในวัดนั้นช่างแตกต่างจากโลกภายนอกที่วุ่นวาย มันเงียบสงบ ร่มเย็น สวนทางกับภิกษุมากมายที่เดินสำรวม แต่มีภิกษุรูปหนึ่งที่ทำให้เขาต้องหยุดชะงัก ภิกษุรูปนั้นไม่ได้ดูโดดเด่น แต่กลับมีบางสิ่งที่ดึงดูดสายตา ท่านมีแววตาอ่อนโยน และก้าวเดินอย่างสงบเยือกเย็น กิริยาของท่านมันเต็ม มันนิ่ง ดุจน้ำในสระที่ไร้คลื่นลม สุมาณะรู้สึกได้ทันที นี่คือผู้ที่เขากำลังตามหา นี่คือท่านพระอานนท์เถระ สุมาณะเศรษฐี ชายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในนครสาวัตถี บัดนี้ค่อยๆเดินเข้าไป แล้วทรุดตัวลง คุกเข่าลงต่อหน้าพระเถระผู้สมถะรูปนั้น ทันทีที่เข่าสัมผัสพื้นดิน กำแพงแห่งความเข้มแข็งที่เขาสร้างไว้ มันก็พังทลายลงมา น้ำตาที่เขาคิดว่าเหือดแห้งไปหมดแล้ว มันไหลทะลักออกมาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เศรษฐีผู้มั่งคั่งครับ นี่คือพ่อที่หัวใจแหลกสลายคนหนึ่ง เขาก้มลงกราบแทบเท้าพระอานนท์ กราบแล้วกราบเล่า สะอื้นจนตัวโยน พระอานนท์ไม่ได้กล่าวอะไร ท่านเพียงแต่ยืนนิ่ง รอ รอให้พายุในใจของชายผู้นี้สงบลงด้วยความเมตตา เมื่อสุมาณะพอจะระงับอารมณ์ได้ เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ และด้วยเสียงที่สั่นเครือ สุมาณะเศรษฐีก็ได้เอ่ยคำถามที่อัดอั้นอยู่ในใจมานานแสนนาน คำถามที่เขายังไม่เคยได้คำตอบจากใคร ท่านผู้เจริญ ข้าแต่ท่าน กระผมมีทุกสิ่ง แต่ก็เหมือนสูญสิ้นทุกสิ่ง ชีวิตนี้มันมีความหมายว่ากระไรกันแน่ ความตายที่พรากทุกอย่างไปจากเรา มันกำลังสอนอะไรเราอยู่หรือขอรับ
พระอานนท์เถระหลับตาลงครู่หนึ่ง ซึมซับความทุกข์อันหนักอึ้งของเศรษฐีผู้นั่งอยู่เบื้องหน้า ท่านไม่ได้ตอบคำถามนั้นในทันทีว่า ชีวิตคืออะไร แต่กลับมองสุมาณะด้วยแววตาที่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ดูก่อน ท่านเศรษฐี พระอานนท์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สงบเย็น สิ่งที่ท่านถามนั้น เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่ เป็นคำถามที่มนุษย์ผู้มีปัญญาเท่านั้น จึงจะถาม ท่านเศรษฐี ก่อนที่อาตมาจะตอบ อาตมาขอให้ท่าน ลองยื่นมือขวาของท่านออกมา สุมนะเศรษฐีมองอย่างไม่เข้าใจ มือที่เปื้อนน้ำตาของตน แต่เขาก็ยื่นมือขวาที่สั่นเทาออกมา บัดนี้ ท่านจงกำมือให้แน่นที่สุด กำมันไว้ เกรงมันไว้ ราวกับว่า ท่านกำลังถือครองสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของท่านไว้ กำมันไว้ สุดแรงเกิดของท่าน สุมนะทำตาม เขาหลับตา ระดมความอัดอั้นทั้งหมด เกรงมือนั้นแน่น แน่น จนเส้นเลือดปูดโปน มือทั้งมือสั่นระริก ท่านรู้สึกเช่นไร พระอานนท์ถาม สุมนะกัดฟันตอบ กระผมรู้สึก ปวดเขารับ มันปวดร้าว มันเกร็ง และเหนื่อยล้าเหลือเกิน กระผมจะทนกำมันไว้ได้อีกไม่นาน นั่นแหละ ท่านเศรษฐี พระอานนท์กล่าวอย่างเนิบนาบ นั่นคือใจของท่าน ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ท่านกำทุกอย่างไว้แน่นเหลือเกิน ท่านกำสมบัติไว้แน่น ท่านกำชื่อเสียงไว้แน่น และท่านก็กำบุตรชายของท่านไว้แน่น ด้วยคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของเราอย่างแท้จริง ท่านเศรษฐี ความทุกข์ที่แท้จริง ที่ท่านเผชิญอยู่ตอนนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความตายที่พรากสิ่งรักไปจากท่าน แต่ความทุกข์ที่แท้จริง มันเกิดจากแรงกรรมของท่านเอง มันเกิดจากใจที่ยึดมั่นว่า สิ่งนั้นต้องอยู่กับเราตลอดไป เมื่อท่านกำแน่นเท่าไหร่ พอถึงเวลาที่ธรรมชาติ ธรรมะ ต้องเอามันคืนไป ความเจ็บปวดจากการถูกพราก ก็ยิ่งรุนแรงเท่านั้น
สุมนะเศรษฐีลืมตาขึ้น เขายังคงกำมือแน่นอยู่ แต่บัดนี้เขากำลังจ้องมองมือที่สั่นเทาของตน
คำพูดของพระอานนท์มันเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจ แต่ท่านผู้เจริญ เขาเป็นบุตรของกระผม เป็นเลือดเนื้อเชื้อไข กระผมจะไม่ยึดมั่นได้อย่างไร ในเมื่อกระผมรักเขาเหลือเกิน สุมาณะถามด้วยเสียงที่ยังสั่นเครือ พระอานนท์ยิ้มอย่างอ่อนโยน ดูก่อนท่านเศรษฐี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเรา ไม่เคยสอนให้เราเลิกรัก ความรักที่บิดามีต่อบุตรนั้น งดงาม แต่พระองค์สอนให้เรารัก อย่างเข้าใจความจริง ความจริงที่ว่า ไม่มีอะไรเลย ที่เป็นของเราอย่างแท้จริง อนัตตา ท่านเศรษฐี ท่านจำใบไม้เหลืองที่ท่านเฝ้ามองที่ริมแม่น้ำได้หรือไม่ ท่านจำฟองน้ำที่แตกสลายได้หรือไม่ นั่นคือความจริง นั่นคือธรรมะ บุตรชายของท่าน ก็เหมือนกับฟองน้ำที่งดงามฟองนั้น เขาเกิดขึ้นมา เขาสร้างความปีติยินดีให้ท่าน นั่นคือความจริง และบัดนี้ เขาก็แตกสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติ นั่นก็คือความจริงเช่นกัน ท่านเศรษฐี ความตายไม่ได้มาเพื่อลงโทษเรา มันไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าท่านจะรวยหรือจน แต่ความตายมาเพื่อสอนสัจธรรมข้อที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันมาสอนว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดา อนิจจัง ความทุกข์ของท่าน ไม่ได้เกิดเพราะลูกท่านตาย แต่เกิดเพราะใจของท่านกำลังต่อต้านความจริงข้อนี้ ใจที่ไม่ยอมรับ มันจึงเจ็บปวด เหมือนที่มือของท่านกำลังเจ็บปวด เพราะท่านกำลังฝืนธรรมชาตินั่นเอง สุมนะเศรษฐีจ้องมองมือที่กำแน่นของตน น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความขมขื่น มันเป็นน้ำตาแห่งความสับสนที่กำลังจะคลี่คลาย เขาเข้าใจแล้ว เขาเจ็บปวด เพราะเขากำลังฝืน เขาเงยหน้ามองพระอานนท์แววตาเต็มไปด้วยการอ้อนวอน แล้วกระผมจะทำเช่นไร ท่านผู้เจริญ กระผมจะหยุดฝืนได้อย่างไร พระอานนท์ยิ้ม ด้วยพระพักตร์สงบเย็นดุจจันทร์เพ็ญ ท่านเศรษฐี บัดนี้ ท่านจงคลายมือออกช้าๆ สุมนะเศรษฐีมองมือของตน แล้วค่อยๆ ค่อยๆ คลายแรงกำ นิ้วของเขาที่เกร็งจนซีดขาว ค่อยๆ คลายออกทีละนิ้ว ทีละนิ้ว ความรู้สึกตึงเครียดที่ข้อมือ ค่อยๆ หายไป จนกระทั่ง ฝ่ามือของเขาแบออกจนสุด ท่านรู้สึกเช่นไร ในตอนนี้ พระอานนท์ถาม สุมนะเศรษฐีสูดหายใจลึก เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เขารู้สึกว่า อากาศเข้าไปเต็มปอด เขาจ้องมองฝ่ามือที่ว่างเปล่าของตน กระผมรู้สึกเบาขอรับ ความปวดเมื่อยที่ทรมานมันหายไปแล้ว มันว่าง แต่มันเป็นความว่างที่สงบ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เคยเป็น
วินาทีนั้น สุมนะเศรษฐีเหมือนถูกปลดปล่อย อุปมาเรื่องการคลายมือของพระอานนท์มันเรียบง่าย แต่มันทรงพลัง มันทะลวงกำแพงแห่งความทุกข์ที่ก่อตัวในใจเขามานานนับเดือน เขาตื่นรู้ในบัดดล ความรักที่เขามีต่อลูก มันไม่ได้หายไปไหน มันยังอยู่เต็มหัวใจ แต่สิ่งที่หายไปคือความกำ คือความยึดมั่นว่าลูกจะต้องเป็นของเขาตลอดไป นี่เอง นี่คือสิ่งที่ความตายกำลังสอนเขา สุมนะเศรษฐี บัดนี้น้ำตาของเขาไหลออกมาอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความทุกข์ มันคือน้ำตาแห่งปีติ น้ำตาแห่งความเข้าใจโลก หัวใจของเขาที่เคยแห้งผาก บัดนี้ดุจสายน้ำเย็นไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงหัวใจให้ชุ่มชื่นและสงบเย็นอีกครั้ง
สุมนะเศรษฐีก้มลงกราบแทบเท้าพระอานนท์กราบครั้งนี้ไม่ได้กราบด้วยความสิ้นหวัง แต่กราบด้วยหัวใจที่ตื่นรู้และเปี่ยมล้นด้วยความเคารพ นับตั้งแต่วันนั้น สุมนะเศรษฐีก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ เขากลับไปที่คฤหาสน์ของเขาคฤหาสน์หลังเดิม กองสมบัติกองเดิม แต่เขาไม่ได้มองมันด้วยสายตาคู่เดิม เขากลับไปด้วยหัวใจที่เข้าใจโลก เขาไม่ได้เลิกคิดถึงบุตรชาย เขายังคงรักและระลึกถึง แต่ทุกครั้งที่คิดถึง เขาจะระลึกถึงคำสอนของพระอานนท์รักอย่างเข้าใจ ชื่นชมโดยไม่ยึดครอง ความคิดถึงนั้นจึงไม่เจ็บปวด แต่กลายเป็นความระลึกถึงที่อ่อนโยน และการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ เขาเลิกกำสมบัติของเขาไว้แน่นครับ เขาคลายมือออก เขาเริ่มมองเห็นความทุกข์ของคนอื่น ความหิวโหย ความขาดแคลน เขาเริ่มใช้ทรัพย์สมบัติที่เขามี ซึ่งเขาเข้าใจแล้วว่ามันเป็นเพียงของชั่วคราวที่โลกฝากไว้ เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เขาทำบุญ เขาสนับสนุนพระพุทธศาสนา เขาสร้างโรงทาน
จากเศรษฐีที่เคยแสวงหาทรัพย์ภายนอก บัดนี้สุมาณเศรษฐีได้ค้นพบสิ่งที่ล้ำค่ายิ่งกว่า นั่นคือ อริยทรัพย์เจ็ด ทรัพย์ภายใน คือศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญาที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความจริง เขาได้เรียนรู้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากความตาย นั่นคือ การมีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาทครับ ครับ เรื่องราวของสุมาณเศรษฐีในวันนี้ ได้ให้หัวใจสำคัญของธรรมะกับพวกเราไว้อย่างน่าจดจำ ความตายไม่ได้มาเพื่อพราก แต่มาเพื่อคลายครับ มันมาเพื่อคลายมือแห่งความยึดมั่นที่เรากำไว้แน่น สอนให้เราตื่นจากความฝันว่าทุกสิ่งจะคงอยู่ตลอดไป และกระตุ้นให้เราหันมาสร้างคุณค่าที่แท้จริง ที่แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากมันไปจากใจเราได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเดินทางในเล่าธรรมนำทางในวันนี้ ผมหวังว่าธรรมะจากเรื่องเล่านี้ จะเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยปลอบประโลมหัวใจของทุกท่าน ไม่ว่าท่านกำลังเผชิญหน้ากับการสูญเสียรูปแบบใดก็ตาม ลองถามตัวเองเบาๆนะครับ ว่าวันนี้ มือของเรา ใจของเรากำลังกำอะไรไว้แน่นเกินไปหรือเปล่า ขอให้ธรรมะนำทาง และขอให้หัวใจของท่านได้พบกับความสงบเย็น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ